สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาองค์แรกก็จะเป็นตลับสีผึ้งไม้แกะหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ตลับสีผึ้งไม้หลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาไม่ใช่ไม้แกะขอโทษค่ะพูดผิดนะคะ พี่นะคะ เป็นตลับสีผึ้งค่ะพี่เป็นตลับสีผึ้งแล้วจะมีพระหน้าปกค่ะพี่เป็นพระหน้าปกหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขานะคะ ครบรอบครบ8ปีค่ะพี่ขาสภาพด้านในก็จะเป็นสีเหลืองอร่ามงามตาอย่างนี้เลยนะคะ พี่สภาพด้านในก็จะเป็นสีเหลืองสง่าอร่ามงามตาเลยค่ะ พี่ขานะคะ ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะ พี่ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทค่ะพี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่เป็นเบี้ยแก้นะคะ พี่ขาพร้อมมีสายอย่างนี้นะคะ พี่พร้อมมีสายอย่างนี้นะคะ พี่ขาจะได้เป็นชุดเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่จะได้เป็นชุดไปอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่สร้อยเส้นนี้พร้อมเบี้ยแก้นะคะ พี่ขาสร้อยเส้นนี้พร้อมเบี้ยแก้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ พี่ใต้อีกฝั่งจะมีรอยจานนะคะ พี่นะคะอันนี้เป็นของเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ชุดนี้ทั้งชุดนะคะ พี่ขานะคะจะได้เป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขานะคะ แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ แป๊บนะคะ แป๊บนึงค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะพี่ คนเนาะ ไม่ใช่เครื่องจักร เครื่องจักรก็ซ่อมบ่อยเหมือนกันนะคะ พี่ถ้าคือทำงานหนักคนก็เหมือนกันแหละค่ะพี่คนเราทำงานหนักก็ต้องไปหาหมอธรรมดาค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้นะคะ พี่ขาในดอกก็จะมีเชือกพันอย่างนี้นะคะ พี่และจะมี2ดอกเลยค่ะ พี่ตามภาพนะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่5 500 บาทแล้วกันค่ะพูดเลข5มาแล้วแม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อกลวยดอกนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะ พี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อกลวยค่ะส่วนอันเล่มนี้นะคะ พี่ขาเล่มนี้จะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่จะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทค่ะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทนะคะ พี่ขา800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะ พี่ขานะคะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขานะคะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1ขอไว้ที่800บาทค่ะพี่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ส่วนด้ามนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะพี่ด้ามนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะพี่ขาตามสภาพนะคะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ขา 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา 1,000 บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะ ส่วนเล่มนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะพี่เล่มนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่800บาทนะคะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทค่ะพี่ขา800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่สภาพด้านในมีดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่สภาพมีดด้านในมีดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทค่ะพี่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาองค์นี้เขาบอกว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบอะค่ะพี่หนูเองก็ไม่แน่ใจดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่หนูเองก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่ขาแต่เจ้าของของก็บอกว่าเป็นของหลวงพ่อทบค่ะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จหยกค่ะพี่ขาสมเด็จหยกเขียวมรกตสวยมากเลยค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่สมเด็จหยกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาทรงคล้ายๆนางกวักนะคะพี่ทรงคล้ายๆนางกวักค่ะพี่ขาจะเป็นห้าเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ปิดตาปู่โต๊ะขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอรูปหล่อค่ะพี่ไม่ใช่เหรียญขอโทษค่ะรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะพี่เหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ค่ะพูดผิดค่ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทองสุขนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะพี่ขารูปหล่อองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่จะมีวงอยู่ข้างล่างนะคะพี่ขากลมๆค่ะพี่ขาวงกลมๆนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อ มุ้ย รูปหล่อพ่อมุ้ยองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อสังกัจจายค่ะพี่รูปหล่อสังกัจจายองค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นน่าจะเป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่าอันนี้แม่ค้าก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขา พระวิสาแดงนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกวยเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟเลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่หลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟ600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาเป็นทรงสีมานะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อพ่อเงินนี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะ500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาจะมีรอยลงทองหน่อยๆนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่หลวงปู่สุของค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อกวยองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อพ่อยอดค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อยอดนะคะพี่ขาจะมี2อุดนะคะพี่จะมี2อุดนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาสวยมากเลยค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้นะคะพี่ขามีก้นอุดอยู่ใต้ฐานนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขาปิดตาหลังแบบองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ด้านบนสังเกตดูดีๆเหมือนเป็นพระปิดตานั่งอยู่ข้างบนนะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์วัดทับอนงนะคะพี่พระปิดตาวัดทับอนงนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้หนูจำใช่ เหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่หนูจำไม่ได้ว่าหลวงพ่ออะไรมันตะหนิดตะหนิดอยู่ตรงปากแต่ไม่กล้าพูดกลัวพูดผิดมีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทพอค่ะปู่รอดใช่ปู่รอด ใช่ปู่รอดหรือเปล่าเนี่ย หนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ500บาทค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อโสธรเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อโสธรเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธนะคะพี่เหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ขามีรอยจานมียันมียันด้วยนะคะพี่ขาตามสภาพนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญค่ะพี่ขาเหรียญหลวง แป๊บนึง เหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่เหรียญนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่500บาทเหมือนกันนะคะพี่แต่ข้างหลังจะเขียนว่าหลวงปู่ดูนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ปิดตาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นพระพุทธชินราชเหมือนกันนะคะพี่ขาเหรียญพระพุทธชินราชองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่อิ่มนะคะพี่เหรียญหลวงปู่อิ่มองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เหรียญปู่อิ่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดจะมีตะกรุดอยู่นี่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ดอกนะคะพี่จะมีตะกรุดอยู่8ดอกนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่หลวงปู่โอ้8นี่ข้างบนมีอีกดอกเป็น9ดอกค่ะพี่มีด้านบนด้วยนะคะพี่ค่ะอีกดอกเป็น9ดอกค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่หลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จหลวงปู่สวงเป็นสมเด็จหลวงปู่สวงนะคะพี่ขาวัดชีปะขาวนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขากิ่งนี้ไม่รู้ว่ากิ่งอะไรค่ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่กิ่งนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่พระกิ่งองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ อันนี้เป็นปิดตาเชือกถักนะคะพี่ปิดตาเชือกถักนะคะพี่ขานะคะ น่าจะเชือกถักเลยค่ะนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่เอ๊ะขอโทษค่ะ600บาทค่ะพี่600บาทนะจ๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นกลมๆคล้ายๆกระดิ่งแมวเสียงกิ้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 งหนูก็ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรสร้างนะคะพี่ขาตามสภาพนะคะเพราะว่าหนูก็ได้มาสภาพนี้ค่ะ เม็ดนี้นะคะพี่ขาลูกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทพอค่ะ ลูกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะโอเคนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะ